สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์หรือว่าเกมถังซานกันอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ พี่ก็จะมาทำคลิปให้น้องๆดูนะครับ ก็จะเป็นคลิปในการ หลังจากที่คลิปที่ผ่านมานะครับ นั่นก็คือเป็นคลิปของปู่พิษนั่นเองนี่เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ สำหรับน้องๆหลายๆคนก็อาจจะสุ่มในส่วนของตัวละครใหม่ระดับ SP นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยว นี่เลยครับ พี่ตอนนี้ก็มีใบสุ่ม ประมาณ 378 ใบนะครับ เดี๋ยวนี้ขออนุญาต หาใบสุ่มให้มันครบ 400 ใบนะครับ อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ก็คือในส่วนของ ตู้ละคร โพเซซีนะครับ ก็จะการันตีในส่วนของ 400 ใบนะครับ ก็ตอนนี้พี่มีแค่ 378 ใบเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตหา ใบสุ่มก่อนนะครับ เพื่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ กันเหนียวเอาไว้ก่อนนะครับ ก็โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปหากันเลยนะครับ ก็ พี่ก็จะหาจาก skin นะครับ skin ของกิจกรรม skin ปู่พิษนั่นเองนะครับ นี่เลย อันดับแรกนะครับ ก็เข้าไปที่กงล้อก่อนเลยนะครับ ในส่วนตรงนี้เนาะก็เหลืออีก กี่วันเนี่ย น่าจะ 2 วันนะครับ ก็ถ้าใครต้องการสุ่มก็เหลืออีก 2 วันเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยเนาะ ตอนนี้พี่มีอยู่ประมาณ 1,264 เหรียญนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการสุ่มนะครับ หลักๆแล้วก็คือเอาใบสุ่มอย่างเดียวครับ อย่างอื่นไม่สนใจแล้ว เพราะว่า
Nope.
มันโอกาสได้น้อยมากเลย ขอแค่ใบสุ่มให้ครบเพื่อที่จะไปสุ่มโพเซซี แค่นั้นเองนะครับ นี่เลย โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับ ครั้งแรก ไปครับ ขอ ทีละ1ครั้งแล้วกันนะครับ ไปครับ โอเค นี่ไง ใบสุ่มมาแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ 1 ใบ 2 ใบ เอ้ย เอาอ่ะ 2 ใบแล้วครับ ต้องมาอีกแล้ว ต้องมาอีกแล้ว ไม่ได้ครับ โอ้โห ดอกไม้นะครับ ไปครับ ไปต่อเลย โอ้โห ลูกแก้ว เราได้ใบสุ่มมา2ใบแล้วนะครับ เหลืออีก900 วงแหวน 50,000 ปีครับ โอ้โห สมุนไพรอะไรไม่รู้ โอเคได้อีกใบหนึ่งนะครับเป็น3ใบ นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ3ใบอะครับโอ้โห ไปครับ โอ้โหขอสัก5ใบแล้วกันขออีก2ใบ ได้ไหม ได้ไหมครับขออีก2ใบนะ โอ้ลูกแก้วออกบ่อยมากเลยนะ ลูกแก้วเกลือนะครับ โอเค4ใบครับ ได้มาแล้ว4ใบ5ใบแล้วกัน โอ้โหวงแหวนนะครับเรียบร้อยเลย ลูกแก้วนะครับขออีกใบหนึ่งขออีกใบหนึ่งครับขออีกใบหนึ่ง ขออีกใบหนึ่ง ลูกแก้วอีกแล้วนะครับลูกแก้วบ่อยมากๆเลย โอเค5ใบครับโอ้โห ได้มาแล้ว5ใบเนาะ6ใบแล้วกัน ได้6ใบแล้วกันนะครับน้องๆดูดิ6ใบครับ ลูกแก้วครับ ได้มา6ใบแล้วเนาะ โอเคครับไปต่อเลย เหลืออีกประมาณ4รอบนะ โอ้โหลูกแก้วครับ อะไรเนี่ย โดนล็อกไว้หรือเปล่าเนี่ยลูกแก้ว โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย ลูกแก้วอีกแล้ว เฮ้ย คืออะไรอ่ะ อย่าบอกนะโอเค7ใบครับโอ้โหได้7ใบละครั้งสุดท้ายครับไปครับไป ครั้งสุดท้าย ลูกแก้ว เจ้าเดิมเจ้าประจำ ตอนนี้เหลืออีกเหรียญอีก14นะครับ ซื้อต่อซื้อเพิ่มอีกดีไหมนะ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวกดรับข้างล่างอีก5ใบนะครับนี่เลย ได้มา7ใบเนาะก็ เป็น12ใบนะครับอุ้ยถือว่าเยอะอยู่นะ12ใบนะครับตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่ละ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนแป๊บนึงนะครับ390ขาดอีก10ใบนะครับ ในส่วนของ กิจกรรมนี้นะครับเรายังได้เหรียญมาสุ่ม วงล้อตรงนี้ใช่ไหมวงล้อตรงเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรากดเข้าไปวงล้อตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ยังไม่หมดนะครับเรายังได้ในส่วนของ ถุง Lucky Bag นั่นเองกดไปที่กระเป๋านะครับแล้วก็จะมี ไหนว่าถุง Lucky Bag เฮ้ยถุง Lucky Bag หาย เดี๋ยว อยู่ไหนอะ อ้าว ไอเทม อ๋อ นี่ไง <laughs> อยู่อันที่2 โอ้ย ทำไมเรามองไม่เห็นเนี่ย โอเค เดี๋ยวพี่ขอเปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน แพ็คทายผลนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของการทายแชมป์นะครับ ว่าใครจะชนะเนาะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เมื่อวานนะครับ วันเสาร์พี่ทายถูกไป 3 กล่องนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดูเลยครับ ชึบ อื้อหือ ไม่ได้ตั๋วเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ ถุง Lucky Bag นะครับ Lucky Bag ชื่อดัง <laughs> ชื่อแบบ อื้อหือ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลย โอเค อยากได้ใบสุ่มอย่างเดียวเลยอะตอนนี้ โอ้โห ไม่ออกครับ เมื่อกี้มี 80 ถุงพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู โอ้โห เกินไป ขอ 10 ใบอะครับ ขาดอีกแค่ 10 ใบเองอะ โอ้โห อะไรอะ ไปครับ โอ้โห อะไรเนี่ย ฮัลโหล <laughs> เกินไปแล้ว 30 ใบผ่านไปแล้วนะครับ เหลืออีก 40 กว่าใบเนาะ เฮ้ย ใบสุ่มอยู่ไหน ฮัลโหล เดี๋ยวนะ <laughs> อย่าบอกนะ ไม่ได้สักใบ น่าจะไม่ได้สักใบแล้วครับ ดูนะครับ พี่กดแบบรัวๆเลยเนาะ ดูดิ ไม่ได้เลย เอ้ย มา1ใบครับ 2 ใบ
Nope.
โอ้โห ได้2ใบ ไปครับ ไป โอ้โห <laughs> 80 ใบได้2ใบ คืออะไรอะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า เกลือมากๆเลยนะครับ เจ้าถุงเกลือ Lucky Bag อันนี้เนาะ ก็ ตั๋วก็น่าจะได้เมื่อกี้เพิ่มมาอีก2ใบนะครับ ก็จะเป็น 398 ปะ 92 สิ โอเค 392 นะครับ ก็เดี๋ยว ขาดอีก8นี่เลยครับ ไม่เป็นไรครับ เราใช้เพชรในการซื้อได้ <laughs> นี่เลยครับ พี่จะกดเป็นแพ็ค 70% นะครับ นี่เลย ได้มาอีก 10 ใบนะครับ นี่เลยครับ โอ้โห เรียบร้อย เท่านี้เราก็มี ตั๋วสุ่มตัวละครใหม่อย่างโพซีซีเหมือนคนอื่นเขาแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือว่าอะไรยังไงนะครับ การันตีที่ 400 ใบเนาะ นี่เลยนะครับ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับวิธีการหาตั๋วของพี่นะครับ หาได้โดยจากไม่ต้องใช้ทรัพยากรในการซื้อเนาะ แค่เรา ไม่ใช่สิ ใช้เพชรซื้อไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> เอาเป็นว่า ใช้ทรัพยากรในการหานะครับ หาจากเหรียญฟรีนะครับ เหรียญฟรี เหรียญที่เราได้มาจาก การตีบอสเนาะ แล้วก็ ในส่วนของถุงก็ได้มาฟรีนะครับ ไม่ใช่ฟรีหรอก ก็ต้องลงทุนลงแรงในการเล่นด่านต่างๆนะครับ เอาอันนี้มันไม่มีแล้ว <laughs> เราเปิดไปหมดแล้วเนาะ จะเป็นในส่วนของถุง Lucky Bag นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืม กิจกรรมยังเหลืออีก 2 วันนะครับ ถ้าใครต้องการหาตั๋วหรือว่าหาอะไรอื่นๆ ก็ ยังไงก็อย่าลืมกันด้วยนะครับ เข้ามาทำเข้ามากดเปิดกดรับมาหมุนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ไว้ เจอกันคลิปหน้าสุ่มโพเซซีนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ